โรงเรียนแม่สอด ตั้งอยู่เลขที่ 144 ถนนชิดวนา ตำบลแม่สอด อำเภอแม่สอด จังหวัดตาก สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาตากเขต 2 เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 1 จนถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ปีการศึกษา 2563 มีนักเรียนจำนวน 946 คน จำนวนครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 46 คน โดยมีนางกุหลาบแกมเงิน ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนแม่สอด นายเอกวัฒน์สารจุม และนางสาวปิยวรรณปุ่นเอื้อง ดำรงตำแหน่งรองผู้อำนวยการโรงเรียนแม่สอด โรงเรียนแม่สอด ได้ดำเนินการจัดกิจกรรม ตามหลักสูตรเชื่อมโยงการศึกษาหลักพื้นฐาน กับอาชีวศึกษาและอุดมศึกษา ในรูปแบบของหลักสูตรอาหารแปรรูปสู่อาชีพ โดยจัดในรูปแบบของหลักสูตรระยะสั้น ร่วมกับวิทยาลัยเทคนิคแม่สอด ให้กับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ของโรงเรียนแม่สอด ซึ่งหลักสูตรอาหารแปรรูปสู่อาชีพ เป็นหลักสูตรบูรณาการกับกลุ่มสาระวิชาอื่น โดยมีวิชาการงานอาชีพเป็นฐาน ดังนั้นการวัดผลและประเมินผลจึงอยู่ในกลุ่มสาระวิชาการงานอาชีพ เป้าหมายของการจัดกิจกรรมตามหลักสูตรอาหารแปรรูปสู่อาชีพ 1. เพื่อส่งเสริมให้นักเรียนมีความรู้และทักษะความสามารถในการแปรรูปอาหาร 2. เพื่อให้นักเรียนได้ศึกษาเรียนรู้แบบบูรณาการกับกลุ่มสาระการเรียนรู้ในรายวิชาที่หลากหลาย 3. เพื่อเป็นพื้นฐานให้นักเรียนได้นำความรู้ไปใช้ในการศึกษาต่อในระดับอาชีวศึกษา อุดมศึกษา และสร้างรายได้ต่อไป ในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน ทางโรงเรียนได้ขอความร่วมมือจากบุคลากร จากวิทยาลัยเทคนิคแม่สอดมาเป็นวิทยากรให้ความรู้ เพื่อให้นักเรียนได้มีความรู้ในเรื่องต่างๆ เช่น การถนอมอาหาร การเตรียมวัตถุดิบ การเพิ่มมูลค่าให้กับอาหาร เพิ่มความหลากหลายให้กับผลิตภัณฑ์อาหาร ทำให้สามารถตอบสนองต่อความต้องการของผู้บริโภคได้อย่างกว้างขวาง การคิดคำนวณต้นทุน และการกำหนดราคาจำหน่าย การจำหน่ายสินค้า และการทำบัญชีรายรับรายจ่าย ผลที่เกิดขึ้นจากการจัดกิจกรรม ทำให้นักเรียนมีพื้นฐาน และมีทักษะอาชีพด้านการแปรรูปอาหารจากวัตถุดิบในท้องถิ่น และได้เรียนรู้การทำงานแบบเป็นกระบวนการ สามารถนำไปต่อยอดในการประกอบอาชีพในอนาคตได้ ผู้ปกครองและนักเรียนเห็นความสำคัญของการจัดการหลักสูตร ที่ได้พัฒนานักเรียนในด้านการพัฒนาทักษะอาชีพ เพื่อเป็นแนวทางและทางเลือกในการตัดสินใจเลือกเรียนในการศึกษาระดับต่อไป ชุมชนและผู้ปกครองมีส่วนร่วมกับการจัดการศึกษาของผู้เรียนในการสนับสนุน ทั้งในด้านการเป็นเครือข่ายการเรียนรู้ ให้ผู้เรียนได้เรียนรู้จากสถานการณ์ที่หลากหลาย ช่วยส่งเสริมให้มีการระดมทรัพยากรเพื่อการศึกษา ตลอดจนเป็นวิทยากรภายนอก และภูมิปัญญาท้องถิ่น ซึ่งมีส่วนในการพัฒนาชุมชนและท้องถิ่น แผนการพัฒนาการดำเนินการจัดกิจกรรม ตามหลักสูตรเชื่อมโยงการศึกษาหลักพื้นฐาน กับอาชีวศึกษาและอุดมศึกษาของโรงเรียนแม่สอด 1. ขยายเป้าหมายของหลักสูตรจากนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 เป็นนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึง 3 และนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ถึง 6 เพื่อปลูกฝังทักษะอาชีพเพื่อเป็นแนวทาง และเป็นทางเลือกในการตัดสินใจเลือกเรียนในการศึกษาระดับต่อไป โดยการจัดกิจกรรมในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ถึง 6 จะดำเนินการจัดกิจกรรมโดยบูรณาการในกลุ่มสาระการงานอาชีพ โดยจะปลูกฝังให้นักเรียนรู้จักการทำการเกษตรโดยใช้ต้นทุนต่ำ และไม่มีที่ดินในการเพาะปลูกก็ยังสามารถทำการเกษตรได้ และมีผลผลิตที่สามารถรับประทานได้ในครอบครัวหรือจำหน่ายได้ การจัดกิจกรรมในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึง 3 จะจัดเป็นรายวิชาเพิ่มเติม เพื่อส่งเสริมและพัฒนาทักษะทางอาชีพ เพื่อให้ผู้เรียนได้สำรวจความถนัด ความสนใจ ให้ผู้เรียนได้เรียนรู้ลักษณะต่างๆของอาชีพ และค้นพบความต้องการของตนเอง 2. พัฒนาทักษะทางด้านภาษา ทั้งภาษาอังกฤษและภาษาพม่าเพื่อการสื่อสารให้แก่นักเรียน เพื่อให้นักเรียนมีความรู้และประสบการณ์ในด้านการสื่อสาร เนื่องจากอำเภอแม่สอดเป็นเขตเศรษฐกิจพิเศษ ทักษะทางด้านภาษาจึงมีความจำเป็นและมีความสำคัญในการดำรงชีวิตประจำวัน การศึกษาต่อ และการประกอบอาชีพในอนาคตของนักเรียน 3. จัดจำหน่ายผลิตภัณฑ์สินค้าต่างๆ จากผลงานนักเรียน เพื่อให้ชุมชนและผู้ปกครองมีส่วนร่วมกับการจัดการศึกษาของผู้เรียน ในการสนับสนุนทั้งในด้านการเป็นเครือข่ายการเรียนรู้ และการส่งเสริมการทำงานแบบเป็นกระบวนการให้กับนักเรียน เพื่อเป็นแนวทางในการศึกษาต่อ หรือนำไปประกอบอาชีพที่เหมาะสม ในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 อำเภอแม่สอด เป็นพื้นที่ที่มีความเสี่ยงสูงต่อการติดเชื้อ ซึ่งโรงเรียนแม่สอดมีเขตพื้นที่บริการนักเรียน คือชุมชนอิสลาม และชุมชนจ๊อกจอ ซึ่งจัดเป็นชุมชนที่อยู่ในพื้นที่ที่มีความเสี่ยงสูง จึงมีการจัดการเรียนการสอนในรูปแบบผสมผสาน คือการจัดการเรียนการสอนที่โรงเรียน และการจัดการเรียนการสอนแบบ On Hand Worksheet with Parents ร่วมกับการเรียนการสอนแบบออนไลน์ผ่าน Google Classroom ให้กับนักเรียนที่อาศัยอยู่ในพื้นที่เฝ้าระวัง ซึ่งทางโรงเรียนแม่สอดได้จัดกิจกรรมการเรียนการสอนให้กับนักเรียนอย่างเต็มศักยภาพ โดยประสานความร่วมมือจากทุกภาคส่วน เพื่อพัฒนาผู้เรียนให้สอดคล้องกับความต้องการของผู้ปกครอง ชุมชน และให้ทันสมัยต่อสภาวะปัจจุบัน เพื่อมุ่งเน้นให้นักเรียนเป็นคนดี คนเก่ง และอยู่ร่วมกับผู้อื่นในสังคมปัจจุบันได้อย่างมีความสุข